ค่ะ เมื่อนักเรียนอ่านหนังสือในหน่วยนี้จบแล้วนะคะ ให้นักเรียนเปิดหนังสือเทคโนโลยีนะคะ ไปที่หน้า 80 หนังสือคือเล่มหนานะคะ หน้า 80 คุณครูจะสรุปคำสำคัญในหนังสือเล่มนี้ให้นะคะ แล้วก็พาดูรายละเอียดของใบกิจกรรมต่อไปนะ มาดูในหน้า 80 นะคะ คุณแม่เขาพูดถึงคำสำคัญอะไรไว้นะคะ มีคำว่าเว็บไซต์นะคะ ให้นักเรียนขีดเส้นใต้เลยเว็บไซต์นะคะ ทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษ แล้วพ่อก็บอกว่าแต่ละเว็บไซต์มีที่อยู่เว็บไซต์ เช่น http://www.ipst.ac.th นะคะ ให้นักเรียนขีดเส้นใต้ว่าแต่ละเว็บไซต์มีที่อยู่เว็บไซต์นะคะ มาดูตัวอย่างของเว็บไซต์นะคะ บางเว็บไซต์เราคงคุ้นเคยกันดี มาดูอันแรก อันแรกเขาบอก http:// นะคะ อันแรกก็คืออันสีชมพูนะคะ คุณครูพูดถึงอันนี้อยู่นะคะ http://wikipedia.org นะคะ เป็นเว็บไซต์สารานุกรมนะ ต่อมา http:// สารานุกรมไทย .or.th นะคะ เป็นเว็บไซต์สารานุกรมไทยสำหรับเยาวชน โดยพระราชประสงค์ในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะ ต่อไปสีเหลือง https://www.thaipbs.or.th นะคะ เป็นเว็บไซต์ข่าวนะคะ แล้วมาดูอันด้านล่าง https://code.org หรือว่า code.org เป็นเว็บไซต์เพื่อการเรียนรู้ด้านการเขียนโปรแกรมนะคะ เคยมีใครสังเกตไหมว่าเวลาเราเข้าไปเล่นเกมในการเขียนโปรแกรม Angry Bird นะคะ เก็บดอกไม้ คุณครูใช้ code.org อันนี้ในการคีย์เข้าไปในเว็บเบราว์เซอร์นะ ต่อไปในกรอบสีเขียวนะคะ https://scratch.mit.edu นะคะ เป็นเว็บไซต์เพื่อการเรียนรู้ด้านการเขียนโปรแกรมด้วยโปรแกรม Scratch นะคะ เดี๋ยวเราจะได้เรียนกันตัวนี้ ต่อไปในกรอบสีชมพูนะคะ https นะคะ ://www.youtube.com/user/ipstwebportal นะคะ เป็นเว็บไซต์สำหรับค้นหาและดูวิดีโอของสสวท.นะคะ เข้าไปดูใน YouTube แล้วก็มีศัพท์ย่อยๆนะคะ ก็มีเป็นของสสวท.นะคะ ขยายจากคำว่า youtube.com อีกทีหนึ่ง แล้วพี่อิ่มก็สรุปว่าที่อยู่เว็บไซต์ก็คือ URL นะคะ URL ก็คือ Universal Resource Locator นะคะ URL เด็กๆเข้าใจคำว่า locator ไหม เคยได้ยินไหมคะ ที่เขาพูดว่าเดี๋ยวเราแชร์ location กันนะคะ อันนี้ก็คือคำที่มีความหมายใกล้เคียงเลยคำว่า locator นะคะ หรืออาจเรียกว่า web address นะคะ address แปลว่าที่อยู่ใช่ไหม web address ก็คือที่อยู่ของ เว็บไซต์นั่นเองนะคะ ในกรอบนี้ก็สำคัญนะคะ มาดูในหน้าต่อไปหน้า 81 นะคะ ในหน้า 81 คุณแม่เขาจะมาแนะนำตัวเว็บเบราว์เซอร์นะคะ โปรแกรมที่ทำให้เราเข้าถึงเว็บไซต์ต่างๆ ขีดเส้นใต้เลยนะ เว็บเบราว์เซอร์โปรแกรมที่ทำให้เราเข้าถึงเว็บไซต์ต่างๆ เรามีที่อยู่แล้วแต่เราจะเข้าไปไม่ได้นะคะ เราจะต้องผ่านตัวเว็บเบราว์เซอร์พวกนี้ นะคะ เปิดหน้าต่อไปคือหน้า 82 เขายกตัวอย่างเว็บเบราว์เซอร์นะคะ อันแรก Google Chrome นะคะ Google Chrome เนี่ยที่โรงเรียนเราจะใช้นะคะ เวลาคุณครูเข้าตัว code.org ก็จะเข้าไปใน Google Chrome หรือ Microsoft Edge นะคะ Microsoft Edge ของเราก็จะมีอยู่ในบางเครื่องนะคะ ตัว Mozilla Firefox นะคะ Safari 4 ตัวนี้เป็นเว็บเบราว์เซอร์ทั้งนั้น จริงๆมีตัวอื่นอีก แต่ 4 ตัวนี้เป็นที่นิยมใช้นะคะ ที่เราจะคุ้นก็คือตัว Google Chrome นะคะ มาดูส่วนประกอบของเว็บเบราว์เซอร์กันก่อนนะคะ อันนี้เขามีตัวอย่าง แท็บเล็ตมาใช่ไหม ปุ่มย้อนกลับ ปุ่มถอยหลังหรือปุ่มย้อนกลับนี่เขาเรียกนะคะ ตัวสีเขียวว่าปุ่มย้อนกลับ หรือว่าปุ่ม back นะคะ ปุ่มที่มีลักษณะเหมือนปุ่มทำซ้ำก็คือปุ่ม refresh นะคะ แล้วก็แถบที่อยู่ก็คือ address bar แถบที่อยู่นะคะ ในส่วนพื้นที่ในกรอบแสดงข้อมูลด้านล่างเรียกว่าพื้นที่แสดงเนื้อหานะคะ เพราะฉะนั้นใน4อย่างนี้ต้องจำนะคะ คุณพ่อบอกว่าไงบนสมาร์ทโฟนหรือแท็บเล็ตที่มีปุ่มเหล่านี้เหมือนกัน แต่ตำแหน่งของปุ่มบนหน้าจออาจแตกต่างกันได้นะ ต่อไปในหน้า 83 นะคะ คุณแม่เขาจะเข้าเว็บไซต์สำหรับชมวิดีโอ แต่คุณแม่คีย์คำว่า youtube.com อย่างเดียว แล้วกดปุ่ม go หรือแปลว่าไปเนี่ย ได้ไหมคะ ได้ คุณพ่อบอกว่าพิมพ์สั้นๆแบบนี้ก็ได้นะคะ โดยเว็บเบราว์เซอร์เนี่ยเขาจะฉลาด เขาจะเติม http :/ ให้เราโดยอัตโนมัตินะคะ พอพิมพ์เข้าไปปุ๊บ คุณแม่ก็สามารถเข้าไปสู่หน้าเว็บไซต์ของ YouTube ได้นะคะ แล้วอยากค้นหาวิธีการพับกระดาษไดโนเสาร์ใช่ไหม พับไดโนเสาร์กระดาษก็พิมพ์คำว่าพับไดโนเสาร์กระดาษไปที่ช่องค้นหานะคะ แล้วกดรูปแว่นขยาย นะคะ ก็จะเข้าไปสู่เว็บไซต์ของ YouTube ในหน้าต่อไปนะคะ เปิดหน้า 84 ก็จะแสดงเว็บไซต์ของ YouTube ขึ้นมา เหมือนตอนที่เราค้นหา ประดิษฐ์วัสดุจากไม้ไอติมใช่ไหมคะ ก็จะเป็นลักษณะเดียวกัน เพราะฉะนั้นก็จะเจอวิธีการพับไดโนเสาร์กระดาษเต็มไปหมดเลยนะคะ ทีนี้มาดูเปิดในหน้า 86 นะคะ เขามีเกร็ดน่ารู้นะคะ เป็นเว็บไซต์แรกของโลกนะคะ เว็บไซต์แรกของโลกก็คือ http://info.cern.ch นะคะ เปิดให้บริการเมื่อวันที่ 6 สิงหาคม 2534 เป็นเวลา 30 ปีแล้วนะ สร้างโดยทิมเบอร์เนอร์สลีนะคะ เป็นนักฟิสิกส์ชาวอังกฤษ โดยมีวัตถุประสงค์ของการสร้างเว็บไซต์นี้เพื่อให้ผู้คนที่อยู่ในที่ต่างๆ สามารถแชร์ข้อมูลให้คนอื่นได้นะคะ และสามารถดูพร้อมกันในเวลาเดียวกันนะคะ ปัจจุบันก็ยังเปิดให้บริการอยู่นะคะ ลองเข้าไปดูได้ เขา วิเคราะห์ได้ยังไงว่าอีก 30 ปีต่อมานะคะ ในเรื่องของเว็บไซต์จะกลายเป็นสิ่งสำคัญ และมีประโยชน์กับพวกเรามากนะคะ ทีนี้มาดูในหน้า 87 เมื่อเขาพับไดโนเสาร์กระดาษไปฝากคุณป้าได้แล้ว เขาก็มาสงสัยว่าเอ๊ะขอนแก่นมีแหล่งท่องเที่ยวมากมายเลย เราจะค้นหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตได้อย่างไร ก็ไปที่ google.com นะคะ ก็ไปที่ตัวโทษนะ ไปที่ google.com นะคะ หรือ นะคะ หรือเห็นในช่องนี้ไหม ในช่อง ค้นหานะคะ หรือใส่คำว่า https://www.google.com นะคะ เต็มๆเลย หรือใช้คำว่า google.com เฉยๆ เว็บเบราว์เซอร์ก็จะทำการ search คำว่า https:// มาให้เราโดยอัตโนมัตินะคะ แล้วก็เข้าไปกรอกคำว่าขอนแก่นลงไปในช่องค้นหานะ และเมื่อเรากด ค้นหานะคะ ก็จะขึ้นข้อมูลของจังหวัดขอนแก่น จำนวนมากเลยนะคะ มาดูว่าผลของการค้นหามีอะไรบ้างนะ มีจังหวัดขอนแก่น เดี๋ยวนะคะ คุณครูเอาปากกา มาดูในลูกศรนี้นะคะ ขอนแก่น วิกิพีเดียนะคะ ก็มีรายละเอียดเกี่ยวกับจังหวัด แล้วก็มีขอนแก่นที่เป็น www.khonkaen.go.th นะคะ เป็นศูนย์ข่าว เป็นข้อมูลข่าวสารของราชการสำนักงานจังหวัดขอนแก่นนะคะ แล้วก็มาที่ขอนแก่น Map นะคะ เป็น maps.google.com นะคะ จะแสดงแผนที่ของจังหวัดขอนแก่น และโป้งกับก้อยเขาก็คลิกไปที่ ขอนแก่น .go.th นะคะ เพื่อเลือกดูสถานที่ท่องเที่ยวนะคะ ก็ปรากฏขึ้นมา มีพัทยา 2 พิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์ภูเวียง พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติขอนแก่น วัดป่าแสงอรุณ และวัดพระพุทธบาทภูพานคำนะคะ ก็ได้ข้อมูลเยอะเลย ค่ะสำหรับในส่วนของหนังสือเรียนนะคะ คุณครูจะจบที่หน้านี้นะคะ ให้นักเรียนหยิบหนังสือแบบฝึกหัด เล่มบางนะคะ อธิบายต่อเลยนะ เปิดไปในหน้า 30 ใบกิจกรรมที่ 4.1 วันนี้เราจะทำสองงานคือ 4.1 กับ 4.2 มาดูเรื่องแรกก่อน เว็บเบราว์เซอร์นะคะคำชี้แจงเขาให้นักเรียนตอบคำถามต่อไปนี้ ตอนที่ 1 ให้ทำเครื่องหมายถูกลงในวงกลมหน้าคำตอบที่เหมาะสม แต่ละข้อเลือกตอบได้มากกว่า 1 คำตอบนะคะ มาดูข้อที่ 1 ถามว่าข้อใดคือที่อยู่เว็บไซต์หรือว่า URL นะคะ เราเรียนมาแล้ว จะสังเกตว่าทั้ง 4 ตัวเลือกนะคะ เป็นเว็บไซต์ของ YouTube ทั้ง 4 ตัวเลย วิธีการจะรู้ว่าอันไหนเป็น URL จริงๆ เป็นที่อยู่เว็บไซต์ของ YouTube ก็เราจะต้องคีย์ค้นหา ตามที่กำหนดมาแต่ละข้อเลย ถ้าสามารถกดคำว่าไปหรือคำว่า go กดปุ่มไปหรือ go สามารถนำไปสู่เว็บไซต์ YouTube ได้ก็แสดงว่าข้อนั้นเป็นที่อยู่เว็บไซต์ที่ถูกต้องนะคะ เสร็จแล้วมาดูข้อ 2 เราสามารถใช้งานเว็บเบราว์เซอร์บนอุปกรณ์อะไรได้บ้างนะคะ มีโน้ตบุ๊ก แท็บเล็ต คอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะ สมาร์ทโฟนนะคะ สามารถทำเครื่องหมายได้มากกว่า 1 ข้อนะ ข้อที่ 3 ข้อใดเป็นพฤติกรรมที่เหมาะสมในการใช้งานอินเทอร์เน็ต แจ้งผู้ปกครองเมื่อพบภาพหรือข้อมูลที่ทำให้ไม่สบายใจ พูดคุยกับบุคคลที่ไม่รู้จักผ่านอินเทอร์เน็ตแล้วนัดพบกัน หรือค้นหาคลิปวิดีโอสอนทำขนมบนอินเทอร์เน็ตนะคะ อันไหนที่เหมาะสมนะ ติ๊กถูกลงไป มาดูในตอนที่ 2 นะคะ จากหน้าต่างเว็บเบราว์เซอร์ต่อไปนี้ให้เติมหมายเลขลงในช่องว่างให้สอดคล้องกับความต้องการนะคะ เพราะฉะนั้นเรียนมาแล้วในหนังสือ 1 2 3 4 นะคะนำมาเติมลงใน 1 2 3 4 ข้างล่างนะคะ มันจะไม่ซ้ำกันนะ ไม่ซ้ำข้อกัน มาต่อด้วยใบกิจกรรมที่ 4.2 ท่องโลกเว็บไซต์นะคะ อันนี้เดี๋ยวเราฟังอธิบายแล้วเราไปชมคลิปสอนการเข้าไปค้นหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตเสร็จแล้ว นักเรียนก็ลองใช้มือถือตัวเองนะคะ ค้นหาเว็บไซต์ดังต่อไปนี้นะคะ เว็บไซต์ที่ 1 http://www.cdm-bangkok.com นะคะ คุณครูลอง search ดูแล้วแหละ เว็บไซต์นี้เป็นเว็บไซต์ของพิพิธภัณฑ์เด็กกรุงเทพมหานครนะคะ เพราะฉะนั้นหนูต้องเข้าไปดูในหน้าเว็บไซต์นี้ และไปเอาคำตอบมาตอบในข้อ 2 ข้อ 3 ให้ได้ว่าเวลาเปิดปิดในวันอาทิตย์กี่โมง ถึงกี่โมงนะคะ ค่าเข้าชมกี่บาทนะคะ เมื่อทำข้อ 1 เสร็จก็กดปุ่ม back ออกไป แล้วก็ค้นเว็บไซต์ใหม่ https://www.scimat.org นะคะ เป็นเว็บไซต์เกี่ยวกับหนังสือเรียน ก็เข้าไปดูว่าเป็นเว็บไซต์อะไรนะคะ ก็เขียนลงไป บทความที่นักเรียนสนใจ ก็ดูในหน้าเว็บไซต์ที่เราเปิดเจอนะคะ มีบทความเยอะแยะ มีหนังสือมากมายเลยนะคะ สนใจเรื่องไหนก็หยิบมาเขียน1เรื่องนะคะ เขียนชื่อลงไป ต่อไปเว็บไซต์ที่3นะคะ https://www.chula.ac.th นะคะ เป็นเว็บไซต์ของมหาลัยชื่อดังนะคะ เขาให้เราค้นที่อยู่ของสถานที่แห่งนี้นะ มาดูว่าจุฬาตั้งอยู่ตรงไหน ให้ดูในหน้าเว็บไซต์นะคะ คำตอบมาเติมให้ได้นะคะ ข้อที่4 เป็น Wikipedia นะคะ ให้ใส่ที่อยู่ไปลงท้ายด้วยประเทศเวียดนาม เพราะฉะนั้นเว็บไซต์นี้เป็นเว็บไซต์เกี่ยวกับอะไร ชื่อเมืองหลวงของประเทศนี้ พื้นที่ประเทศโดยรวมนะคะ เข้าไปดูรายละเอียดของประเทศเวียดนาม และเอามาตอบในข้อ 1 2 3 นะ การบ้านของเราอยู่ที่ใบกิจกรรมที่ 4.1 และ 4.2 จะต้องอ่านหนังสือในบทนี้ แล้วก็ฟังคลิป 2 คลิปให้เรียบร้อยนะคะ ถึงจะลงมือทำได้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ